โอ้ย มา โอ้ย มึงนะ อือหือ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้มื้อนี้มาอุดหนุนร้านส้มตำรถเข็นนะคะ แม่ค้าอยู่จังหวัดใดคะ อ่า แม่ค้าอยู่อำนาจเจริญเด้อค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้มาอุดหนุนเพิ่นเนาะ โอ้ยอยากกินแก้แดดค่ะมื้อนี้แดดแห้ง เอาแซ่บๆเลยนะคะ เอานงปลาแดกนะคะ โอ้ยเนาะค่ะ สั่งเนาะอุดหนุนกันนะคะ ปลาร้านัวค่ะ โอ้โหทุกคนดู โอ้โห น่ากินมากค่ะแม่ค้า เออ มื้อนี้ต้องหูสั่งอัน ตำซั่วนะคะ แก้แดดจักหน่อยแหน่เฮา โอ้โห น่ากินมาก อันนี้เตาก็ได้ค่ะ ค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อแล้วก็ไก่ย่าง สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอันตำซั่วนะคะ พี่น้องยามเที่ยงนะคะ กินตำซั่วมื้อนี้เฮาก็มีอ่าไก่ย่างนะคะ พี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ โอ้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อคิดถึงจังเลยค่ะ ทุกคนค่ะมามาค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะมื้อนี้ไปอุดไปอุดหนุนอ่า ร้านส้มตำรถเข็นอยู่ข้างๆบริษัทนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนัวๆนำกันค่ะลองมึง มึงเนี่ย เส้น <laughs> มาเด้อมาเด้อค่ะ แก้วินแก้แดดแดดแห้งแห้งค่ะพี่น้องค่ะเมื่อกี้อันย่างไปอัน ไปซื้อส้มตำเพิ่นเกือบสิเป็นลมนะคะ พี่น้อง โอ้ยมา โอ้ยมึงเนี่ย อือหือ ได้ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง โอ้ บอกให้เพิ่นตำแบบเผ็ดเดือดนะคะ บอกให้เพิ่นตำแบบเผ็ดเดือด มาเด้อค่ะมา เพื่อนๆเพิ่นจะกินอยู่อันข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ ต่างคนต่างหากินเนาะอยากงานก็หากินอันนั้นนะคะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ อืม นี่ก็ปิ้งไก่อ่ะ ต่างคนต่างหากินนะคะ ข้าวเหนียวส่ำนี้พอมันสิอ้วนนะคะ บ่ได้เฮ็ดกินให้พี่ให้น้องเบิ่งสองสามมื้อค่ะเพราะว่าอีหยังเพราะว่ายากนำโรงผักค่ะพี่น้องค่ะมึงนะปิ้งไก่ อื้อหือ มึงนะคะ โอ้ <laughs> ยากนำโรงผัก อันเอาผักอันต้นกล้าผักลงอัน ยากคักนะคะพี่น้องค่ำมาแลงมาสองสามมื้อมานี่บ่ได้มีเวลาเฮ็ดหยังเลย <laughs> อื้อหือแกะแดดแกะแดดทุกคนอืม มา ส่ำนี้ก็แซ่บนะคะ บอกแม่ค้าว่าเอาเผ็ดๆว่าซั่น เพิ่นก็เฮ็ดสะใจอีหลีค่ะ อื้อหือ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วนะคะพี่น้องค่ะ กินอยู่ที่ทำงานนะคะ พักเบรกพักเที่ยงนะคะทุกคน ตำซั่ว มันหิวหรือมันหยังล่ะแซ่บๆค่ะพี่น้อง ปิ้งไก่ยี่สิบบาท ปิ้งบักไง โอ้ส่วงเลยค่ะ ผักกะหล่ำ ชอบมาตุ้ม ฮ้อนคัก โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดกะอย่าซื้อสมซื้อสานะคะพี่น้องค่ะมั่วมากไปแน่นิดนึงหิวค่ะพี่น้องค่ะโอเคคลิปนี้พอสำนีคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ